ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็ก่อนอื่นผมก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามช่องแอดทร ชาแนลนะครับเป็นช่องใหม่ของแอดทร นะครับ <coughs> ก็ขอบคุณนะฮะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกมาคำนวณสูตรหน่วยบนนะฮะ2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็เดินดีนะฮะสมาชิกนะ ย้อนให้ดู1 2 3 4 5 6 7 7งวดรวดนะฮะ2ตัวมา1ตัวหน่วยบนนะครับ ก็สมาชิกก็ดูให้มันจบนะฮะเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่น <coughs> ผมก็ ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกให้ได้รับชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับที่จะเข้าไปดูสูตรวิธีคิดวิธีทำกัน คำเตือนนะครับสมาชิกนะ คำเตือนทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ครับก็ ให้สมาชิกนะครับวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ กราบขอโทษขออภัยสมาชิกครับเพราะว่า ผมพูดเร็วนี่ความดันเขาเรียกอะไรนะกรดไหลย้อนมันดันขึ้น <laughs> โอ้ฮะ นะครับถ้าคลิปไหนนะฮะมีผมพูดผิดพูดถูกนะฮะก็มีเสียงแทรกซ้อนอะไรเข้ามาก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะฮะสมาชิกนะ พูดเยอะก็ไม่ได้นะฮะไม่พูดก็ไม่ได้อีกนะฮะสมาชิกก็จะไม่เข้าใจตรงกัน <laughs> นะครับ ก็พูดเยอะก็กรดก็ไหลย้อนขึ้นนะลมตีขึ้นนะสมาชิกนะ <coughs> เอามาดูสูตรหน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับงวดแรกนะงวดแรกสูตรได้เลข3กับเลข7นะครับผลออก597นะครับสมาชิกนะผลออก597งวดนี้เลข7นะครับก็มาที่ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบนนะสมาชิกนะหลักหน่วยบน ครับ <coughs> หลักหน่วยบน นะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะสมาชิกนะ <coughs> ถูกเป็นงวดที่ 1นะครับงวดที่1มาต่อกันงวดที่2หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข5กับเลข9นะครับผลออก905ครับงวดนี้ก็มาที่เลข9ครับที่หลักหน่วยบน ครับก็ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรครับ เอามาต่อกันงวดที่3นะครับสมาชิก <coughs> 3สูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข7กับเลข1ผลออก8 6 7งวดนี้ก็มาที่เลข7ครับที่หลักหน่วยบนนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่3ถูกเป็นงวดที่3เอามาต่อกันงวดที่4ฮะสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวฮะได้เลข8นะครับกับเลข2ครับผลออก6 1 8นะครับก็ มาที่เลข8สมาชิกวิเคราะห์ดีๆนะครับ ว่าเลข ระหว่าง แถวหน้ากับแถวที่2นี่ชอบมาละแถวไหนมากกว่ากันนะครับ เลข8นะครับก็มาที่ หลัก หน่วยบนนะครับตามสูตร เป็นงวดที่4นะครับ เอามาต่อกันงวดที่5นะสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข9กับเลข2เลข9กับเลข3นะครับผลออก9 1 9ก็มาที่แถวแรกอีกนะสมาชิกนะชอบมาแถวแรกนะสมาชิก ก็9ก็มาที่หลัก10นะครับ ถูกเป็นงวดที่5นะครับ5งวดรวด สมาชิกมาต่อกันงวดที่6นะครับ งวดที่6สูตรได้เลข2กับเลข6นะครับ เลข2กับเลข6ฮะ ผลออก642ครับผลออก642งวดนี้เลข2มาที่แถวแรกอีกนะสมาชิกนะมาที่แถวแรกอีก โอ้เดินยาวๆเลยแถวแรกนะผมเพิ่ง มาสังเกตก็ตอนที่มาวงกลมแล้วก็มาติ๊กปากกานี่ฮะ ชอบมาที่หลักหน่วยบนจริงๆแถวแรกนะครับเลข2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็สมาชิกท่านไหนนะที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำแบบนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะสมาชิกนะ ฝากติดตามกดฝากติดตามช่องด้วยนะครับ อ่ะ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวฮะได้เลข8กับเลข2นะก็ดอก0 1 2วันนี้นะครับมาสลับมาเข้า แถวที่2นะ ครับเหมือนงวดแรกนี่เลยที่ย้อนให้ดูนะครับ ก็เลข2ก็มาที่หลัก หน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ ถูกงวดที่7นะครับ7งวดรวดนะสมาชิกนะ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเนาะไปดูวิธีคิดวิธีทำกัน วิธีทำมี นะครับ สมาชิกนี่ฮะ ที่ทำง่ายๆเลยนะสมาชิกนะ ครับ ใช้รางวัลที่1นะครับเลข6ตัวรางวัลที่1มาตั้งนะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็นะครับ นำรางวัลที่1นะ6ตัวนะครับ ก็นำหลักแสนเนี่ยหลักแสน1ครั้งนะครับนำหลักแสน1ครั้ง มาบวกหลักร้อย2ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีก3ครั้ง นะครับได้เท่าไหร่ไปบวกเลข4คงที่ นะครับอันนี้ก็คือสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับวิธีทำ มาบวกกันดูนะสมาชิกนะ1บวก0ก็ได้1 1มาบวก0อีกก็ได้1 1มาบวก2ก็ได้3 3มาบวก2ก็ได้5 5มาบวก2ก็ลงท้ายด้วยเลข7 7มาบวกเลข4คงที่นะครับก็อย่าลืมมาบวกเลข4คงที่ด้วยนะสมาชิกบวกกันมาตามนี้แล้วก็มาบวกเลข4คงที่ นะครับที่ผมนะเขียนตามสูตรที่เป็นตัวหนังสือแดงๆนี่ก็คือเลขคงที่นะสมาชิกนะ อันนี้ก็คือเลขคงที่เหมือนกันนะครับ บวกกันมา ลงท้ายด้วยเลข1เป็นตำแหน่งแรกที่หลัก หน่วยบนนะครับ1มาบวกเลข4คงที่อีกนะฮะก็จะได้เลข5นะตัวที่2สำหรับหลัก หน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับงวดนี้ได้เลขคี่นะได้เลข1กับเลข5ครับ ก็จะเป็นสูตรคู่คี่เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสูตร เด่น หน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับ วันนี้ได้เลขคี่นะฮะหลักหน่วยบนจะมาไหม เลขคี่ก็คือ1กับ5เนี่ยฮะสมาชิกนะ ก็ฝากพิจารณาด้วยแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณแบบนี้นะครับ วันนี้ได้1กับ5ครับไปเติม นะครับคิดแบบง่ายๆเลยนะครับ ได้1กับ5นะสมาชิกนะ สมาชิกคิดว่าแถวไหนจะมานะครับหรือจะหลุดทั้งสองตัวเลยนะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาดีๆนะฮะวันนี้ได้เลข1กับเลข5นะครับ ครับ ลงให้งวดนี้งวดประจำวันที่1นะทับ6นะครับทับ65ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ <coughs> ช่วงท้ายๆผมก็ฝาก ช่องผมไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับ